ค่ะสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทั้งในที่ห้องนี้นะคะแล้วก็ท่านที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะสวัสดีผู้ที่รักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะพวกเราทุกคนถือเป็นคนที่รักแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะต้องเรียนให้ทราบเลยค่ะว่างานวันนี้นะคะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็จากความร่วมมือของพวกเรานะคะที่เป็นคน HR ที่เราอยากจะมี community ที่เราจะได้มาเจอกันนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาอัปเดตเทรนด์นะคะแล้วก็ tools ต่างๆนะคะในวงการของ HR ด้วยกันค่ะ เอาละค่ะพี่เอกก็อยากจะบอกนะคะว่าจุดยืนของ PMAT ค่ะ เราเกิดมาเพื่อที่จะยกระดับวิชาชีพ HR นะคะอาชีพ HR เป็นอาชีพที่ถือเป็นวิชาชีพค่ะเพราะว่างานของเรามีผลกระทบกับผู้คนนะคะทั้งในระดับองค์กรและยิ่งองค์กรต่างๆนะคะเรามีระบบงาน HR ที่ดีมีคนที่มีคุณภาพและมี HR ที่เข้าใจนะคะหลักการและการนำไปใช้อย่างถูกต้องยิ่งจะนำผลไปสู่สังคมแล้วก็ประเทศชาติของเราค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นแก่นหรือที่มาของวันนี้ด้วยเหมือนกันก็คือการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ค่ะ พวกเราทุกคนนะคะมีหัวใจที่คิดคล้ายๆกันเหมือนกันค่ะว่าคนมีศักยภาพนะคะหน้าที่ของ HR ในการช่วยองค์กรนะคะก็คือการ unleash potential ของคนค่ะเพื่อที่จะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมายนะคะนี่ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ PMAT ตั้งใจนะคะแล้วก็อยากที่จะทำให้ทุกๆคนได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะ หลายครั้งนะคะพอเราพูดถึงการพัฒนา หลายครั้งที่เรามักจะนึกว่าตกลงมันเป็นเรื่องส่วนบุคคล หรือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องขององค์กร นี่คือคำถามที่อยู่ในใจ HR หลายท่านและก็ผู้บริหารหลายคนนะคะว่าเราจะลงทุนกับการพัฒนาไปเพื่ออะไร และนี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งค่ะที่พวกเราได้พบเจอมาตลอดนะคะในฐานะที่เราทำงานด้านบริหารงานบุคคลว่าตกลงว่าการพัฒนาบุคลากรเนี่ยเป็นค่าใช้จ่าย หรือจริงแล้วเป็นเรื่องการลงทุน พวกเราเคยได้รับคำถามนี้ถูกไหมคะจากผู้บริหารในองค์กรของพวกเราค่ะแน่นอนค่ะ พวกเรามาดูนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของคนในองค์กรนะคะ แน่นอนค่ะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ โชคดีของพี่เอมากๆเลยนะคะ ที่เป็นอีก ตัวอย่างหนึ่งนะคะของการที่มีวันนี้ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าองค์กรเนี่ยลงทุนนะคะ invest ใน ทรัพยากรมนุษย์คนนี้ค่ะหนึ่งคนนะคะ ก็ทำให้คนคนหนึ่งมีคุณภาพและสามารถที่จะส่งต่อคุณค่าดีๆ ให้กับคนอื่นได้ พี่เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะคะที่อยู่ร่วมกันนะคะในวันนี้เนี่ยทุกๆคนก็ถูก invest เหมือนกันจากองค์กรที่เรารักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองค่ะเป็นบทบาทที่พวกเราในฐานะ HR จะต้องสื่อสาร และก็นำพาให้องค์กรมี mindset ว่ายิ่งเราลงทุนกับเรื่องมนุษย์ เราจะได้รับ return ค่ะ คนมีศักยภาพค่ะ แล้วศักยภาพของผู้คนเหล่านั้น ก็จะกลับมากลายเป็นผลตอบแทนให้กับองค์กรในที่สุดค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มีresearch ออกมานะคะ เขาก็บอกเลยค่ะว่า องค์กรที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาบุคลากร และก็ให้ความสำคัญกับเรื่อง performance management system จะเป็นองค์กรที่มี outcome นะคะ มีผลประกอบการนะคะ ทั้งในด้าน financial performance นะคะ ทั้งในแง่ของ customer ด้วย และที่สำคัญค่ะ ก็จะทำให้องค์กรของเรานะคะ บรรลุเป้าหมายที่วางไว้นะคะ นี่คือผลกระทบที่ยิ่งใหญ่กับการพัฒนาบุคลากรค่ะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่บริษัทชั้นนำระดับโลกได้สรุปเอาไว้ว่า ในปีนี้เองเนี่ย priority ของคน HR ค่ะ ก็จะต้องดูแลนะคะ ให้ความสำคัญใน 5 เรื่องดังนี้ และ 3 ใน 5 เรื่องกำลังจะเกิดขึ้นใน 2 วันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะ เรื่อง development ไม่เคยจางหายไปเลย ไม่ว่าสังคม สิ่งแวดล้อมการเมืองเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่คนนะคะ ก็ยังมีโอกาสในการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ เพื่อที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของแต่ละบุคคล แล้วก็ส่งผลกระทบกับองค์กร เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ organization culture ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนับว่าเป็นบทบาทที่สำคัญ แล้ววันนี้เองค่ะ เราได้รับเกียรติอย่างสูงนะคะ จากคุณอีริน คุณอีรินเนี่ยเป็น professor จาก INSEAD มหาวิทยาลัยระดับโลกนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายค่ะ เธอจะมาสดกับพวกเรานะคะ และได้เล่าให้ฟังถึงการทำหน้าที่นะคะ ในการที่เข้าไปช่วยบริษัท Netflix นะคะ ในการที่จะดูว่า การที่จะสร้าง culture ในแบบที่แตกต่างจากเดิม ที่ทำให้ Netflix นะคะ สามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะคะ นั่นคือเรื่องของ culture ที่มี freedom ค่ะพวกเรา ยิ่งฟังแบบนี้นะคะ พี่เอกก็รู้สึกว่าอยากรู้เลยนะคะ แล้วอยากเป็นส่วนหนึ่ง เพราะจริง ๆ แล้วมนุษย์ทุกคนต้องการ freedom ค่ะ แต่ freedom ที่ดีต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และคนที่มีศักยภาพ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนบ่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ HR Technology นะคะ จะมาช่วยสร้าง productivity และทำให้คน HR ของเราทำงานได้smart ขึ้นนะคะ ใน 2 วันนี้ค่ะ เรามีหัวข้อมากมายเลยที่จะมาร่วมแบ่งปันนะคะ แน่นอนค่ะ การที่เราจะสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ถือเป็นบทบาทสำคัญของคน HR ที่จะผลักดันนะคะ โดยที่เราก็จะต้องมี leader นะคะที่มี commitment ค่ะ Leader ก็เป็นทั้ง role model แล้วก็ทำให้เกิด commitment นะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องผลักดัน และทำให้ leader ในองค์กรเราเห็นว่า ถ้าเราอยากให้คนของเรานะคะ continuous learning เขาเองเป็นปัจจัยที่สำคัญ การเรียนรู้ข้าม discipline ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมาก ๆ เลยว่า ตอนนี้ HR นะคะอยู่คนเดียวก็ไม่ได้แล้ว HR ก็จับมือกับแผนกดิจิทัลนะคะ จับมือกับ Marketing จับมือกับเซลล์นะคะ Value Chain ในองค์กรเราต้องเข้าใจ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์กรของเราเอง ก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นกันนะคะ Lifelong Learning หลายครั้งที่เราพูดเรื่องนี้ค่ะ แต่เราต้องลงมือปฏิบัติ และต้องมีความอดทนนะคะ และทำอย่าง consistency นะคะ อยากจะบอกทุกคนค่ะว่า reward กับ recognition ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เห็นว่าองค์กรเราให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาคนจริง ๆนะคะ เราต้องช่วยกันออกแบบนะคะ เรื่องของการ recognition ให้กับผู้คนว่านี่คือตัวอย่างของคนที่พัฒนาตัวเอง แล้วสามารถที่จะ deliver result หรือผลงานให้กับองค์กรค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะไม่พูดไม่ได้เลย ก็คือเรื่องเทคโนโลยีค่ะ หลายคนที่เป็น HR คงได้มีโอกาสในการใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะ AI VR AR Gamification ค่ะ มันมาทำเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ เราในฐานะอาชีพ HR นะคะ หน้าที่ของเราค่ะ คือทำอย่างไรให้ประสบการณ์เรียนรู้ของผู้คนในองค์กรของเราเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะคะ เรื่องนี้พี่ชอบมากเลยนะคะ พี่คิดว่าตอนนี้เนี่ยการตัดเสื้อแบบเหมาโหลเนี่ยควรจะต้องหมดไปแล้ว การตัดเสื้อที่ดี ตัดชุดที่ดี เราต้องดูคนใส่นะคะ บางครั้งเนี่ยการที่เราไปลอกเลียนแบบหรือเห็นเทรนด์นะคะจากที่ไหนก็ตาม แล้วเอามาให้พนักงานเราอาจจะไม่เหมาะค่ะ เราอยู่กันคนละ industry เราอยู่กันคนละ culture นะคะ เพราะฉะนั้น personalized learning กระบวนการของมันคืออะไรคะ จริง ๆ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากที่เราทำหรอกนะคะ skill assessment นะคะ พวกเราเคยดูไหมคะว่า พนักงานแต่ละคนมี gap เรื่องอะไร ตัวไหนที่เราจะวัดผลนะคะ ให้เห็นว่า competency ไหนที่เขายังมี gap และ competency ไหนที่เขาทำได้ดีนะคะ นี่คือกระบวนการแรกในการตัดชุดให้กับพนักงานนะคะ learning flexibility ค่ะ ต้องบอกตรงๆนะคะ ว่าโลกปัจจุบันมันเปลี่ยนไปมากจริง ๆ ไม่มีอีกแล้วค่ะที่มานั่งเรียนรู้นะคะ2วัน 3 วันนะคะ ในห้องเรียนอย่างเดียว blended learning ก็ต้องมานะคะ พี่เชื่อว่านี่คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาคน คือ HR ต้องเข้าใจระบบงานพวกนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ต้องลงทุนเลยนะคะ พวกเรามีคนที่มีประสบการณ์ค่ะ มีคนที่เป็น mentor ในองค์กรของเรา คนที่มีประสบการณ์สามารถที่จะแชร์นะคะ ให้ feedback ให้ข้อคิดกับน้องๆในองค์กรนะคะ ว่าการที่เขาได้เติบโตได้เรียนรู้นะคะ มันจะมีผลดีอย่างไรกับตัวเขาและก็กับองค์กร และที่สำคัญที่สุดค่ะ แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ อีรินคงจะได้พูดถึงนะคะ วัฒนธรรมการให้ feedback ค่ะ เรื่องนี้ก็สำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ คนรุ่นพี่ คนรุ่นเก่านะคะ อาจจะไม่ค่อยได้รับ feedback นะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าเจ้านายไม่พูดอะไรเนี่ยก็ถือว่าเขาชมแหละนะคะ แต่เด็กในปัจจุบันค่ะ ไม่ได้แล้ว คนรุ่นใหม่นะคะ เขาพร้อมจะเรียนรู้ เขาพร้อมจะรับ feedback constructive feedback อย่างต่อเนื่องค่ะ และ 2 วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเรียนรู้อย่างสนุกค่ะ แล้วก็ติดตามนะคะ เรามีspeaker มากกว่า 25 คน ที่วันนี้สละเวลานะคะ แล้วก็ให้เกียรติกับ PMAT มาก ๆ เลย รวมทั้งเมื่อกี้ที่พี่เอได้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือคุณอีรินนะคะ ซึ่งก็ได้ให้เวลาแล้วก็ได้ศึกษาข้อมูลของพวกเราด้วย แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้เราคงจะได้มาเจอกัน ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านวิทยากรทั้งหมดนะคะ ที่จะมาร่วมแบ่งปันไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ กับเรื่องราวที่จะคุยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ people platform แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ ไม่ว่าเราจะอายุ 20 หรือเราจะอายุ 80 ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ พวกเราก็จะเป็น Young Generation ด้วยกันนะคะ ก็ขอฝากไว้ค่ะว่าเราอยากจะเจอแต่ Young Generation ในห้องนี้ในการเรียนรู้ใน community ของคนที่ทำ L&D นะคะ แล้วก็การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้มีโอกาสแบ่งปันข้อมูลดีๆค่ะ ตอนนี้ PMAT เราก็ได้เตรียมเอาไว้นะคะว่าถ้าเกิดพวกเรารู้สึกว่าคอนเทนต์ไหนดี ข้อคิดไหนดีนะคะ หรือความรู้สึกที่เรามีกับการเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเอง ขอให้พวกเราได้มีการแบ่งปันนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียตามนี้นะคะ แล้วก็ทีมงานก็หวังว่าเขาจะมีรางวัลดีๆให้กับพวกเราด้วย เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ โอเคค่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะ ที่วันนี้นะคะ ต้องบอกทุกคนค่ะว่า Keynote Speaker คนนี้เป็นคนที่มีคุณค่าในระดับโลกนะคะ และเป็นผู้ชายที่มีความตั้งใจนะคะ แล้วก็มีพลังงานสูงส่งอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มักจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็ให้เกียรติ PMAT เสมอนะคะ ท่านดำรงตำแหน่งสูงสุดขององค์กรทางด้านเทคโนโลยีนะคะ แต่ท่านก็จัดเวลาให้กับพวกเราอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญพวกเราพบกับคุณกระทิงเรืองโรจน์ณบัดนี้เลยค่ะ